แล้วก็ต้องแยกย้ายกันไปหางานทำจริงไหมเพื่อน
มันธรรมชาติเพื่อนเราจะมาอยู่วัดไปตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เออ เราเรียนจบแล้ว
ก็แล้วแต่โชคชะตาก็แล้วกันแต่อย่างนี้
อ้าวสนธยา
เอ้าราชบุตร
เอ้า
เออโคงวิทยาค่ะ
โหเล่นสองตัวเลยนะน้องเบส
แม่
ไอ้
อันนี้น้องเบน
เอาน้องเบส
องค์ราชบุตรมาแล้วเหรอพะยะค่ะประทับก่อนเลยพะยะค่ะ
ว่าแต่คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
พวกกระหม่อมฉันก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะพะยะค่ะพอดีว่าเมื่อสักครู่นี้จบาก็เพิ่งมาหากระหม่อมฉันแต่ก็กลับไปแล้วแล้วก็คุยกันว่าเรียนจบแล้วจะไปแยกย้ายกันทำอะไรนะพะยะค่ะองค์ราชบุตร วันนี้องค์ราชบุตรแต่งตัวหล่อเลยจะไม่ประลองฝีมือสักหน่อยเหรอพะยะค่ะ
ที่วันนี้เราแต่งตัวหล่อเพราะเราอาจจะกลับเมืองสุโขทัยแล้ว
อ๋อ องค์ราชบุตรจะกลับสุโขทัยแล้ว
ใช่
ทำไมเพิ่งมาบอกกระหม่อมฉันล่ะพะยะค่ะถ้ากระหม่อมฉันรู้ก่อนหน้านี้กระหม่อมฉันสุนธยาจะยืดจะยอดน่ะจะได้ช่วยกันจัดงานใหญ่ๆเพื่อส่งองค์ราชบุตรกลับสู่วังหลวงให้สมพระเกียรตินะพะยะค่ะแต่มาบอกตอนนี้น่าจะเตรียมอะไรไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่เราไม่ต้องการงานอะไรทั้งนั้นเพราะเราอาจจะพาสนธยาแล้วก็เจ้ายืดเจ้ายอดไปกับเราด้วย
องค์ราชบุตร
จะให้เข้าเมือง
จะพากระหม่อมฉันไปด้วยเหรอพะยะค่ะแต่ว่าองค์ราชบุตรน่ะมาเรียนอยู่ที่วัดตั้งหลายปีแล้ววันนี้นะจะกลับวังหลวงครั้งแรกแต่กลับพาเพื่อนเป็นเด็กวัดอย่างกระหม่อมฉันทั้งสามคนตามไปกระหม่อมฉันกลัวว่าคนในเมืองน่ะเขาจะติฉินนินทาว่าองค์ราชบุตรเสียหายได้นะพะยะค่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ ผมฉันกลัวว่าจะเลือกคนมีคนจนพระเจ้าค่ะ
จริงไหม
ไม่ในเมืองไม่เลือกคนมีคนจนสามารถอยู่ร่วมกันได้
ถ้าเกิดว่าไม่เลือกคนมีคนจนก็ไปพี่ค่ะ ไปเถอะหน้าเชื่อไป
ไปใช่ไหม
ไปเอ้ย
เปิดหูเปิดตามั่งเพื่อน
จะไปหรือเปล่าสนธยา
ก็ได้พะยะค่ะกระหม่อมฉันขอแค่ไปส่งองค์ราชบุตรอย่างเดียวนะพะยะค่ะ
ได้ ว่าเพื่อนรักสนธยา เอ้ยสนธยา อย่าช้าใหญ่
ตามพระองค์ไป สู่วังหลวง
ไปเถอะ
และเสด็จพะยะค่ะ
และแล้วราชบุตร สายันก็พาสนธยาเจ้ายืดเจ้ายอด เดินทางไปที่เมือง